9โก29 ตัว
สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับนี่ครับพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะ วันนี้วันพฤหัสบดีครับวันนี้ สำหรับสายเลี้ยงมาซื้อแล้วไปได้เลยนะครับรีบมาซื้อรีบเอาไปเลี้ยงกันครับวันนี้พบกับคอกของเจ๊ยุ้ยก่อน29ตัวที่มาวันนี้
ใช่จ้ะ29
ครับผม คัดไว้ให้แล้วคัดไซส์ไปแล้วเรียบร้อย
คัดแล้วโก
รุ่นนี้รุ่นเล็กสุดใช่ไหมหรือยังไง
นี้รุ่นเล็กสุด
ครับผมกี่ตัวดี
ชุดนี้1 2 3 4 5 6 7ตัวโก
ครับผมอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้
ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณ5 เดือนโก
ครับผม
จ้ะ
รองไว้ที่
ค่ะ ตัวละ 11,000โก
11,000 บาท
11,000 บาท จ้ะ
11,000 คูณ 7เข้าไป นะครับ 11,000 คูณ 7นะครับ
2 3 4 5 6 7ตัว
เนาะนี่นะครับ
ใช่จ้ะ
อายุวัวประมาณ5 เดือนหรือจะคัดหรือจะแยกก็ได้
แต่ว่าถ้าเล็กๆแบบเนี้ยโก ย่อมกว่าเขาหน่อยก็ไม่ถึงหมื่น
ครับผม
จ้ะ
นี่
ก็จะโหลดลงแต่ถ้าอย่างนี้ก็ตัวละ10,000
ครับ อย่างนี้4ตัวมันรุ่นเดียวกันเนาะ
ใช่จ้ะ 4ตัว
นี่หรือจะจับคู่ก็ได้เอาคู่เหมือนก็ได้
อ่า
สีนี้กับสีนี้
แล้วก็
แล้วตัวนี้กับตัวนี้นะครับ
นี่ อันนี้จะได้แบบออกอายุเนี่ยโก
อายุหน่อยคู่นี้อายุหน่อย
ใช่จ้ะ อาจจะสีไม่แดงแต่ก็
มันออก สีไม่แดง
อายุดี
ได้อายุนะครับนี่นะครับ
จ้ะ มีตำหนิหน่อยนึงหางขาว
เอาหางนี่มันขาว
พวงกุญแจพวงกุญแจ
นี่ ให้ตำหนิดูให้ดูตำหนิกันเลย
นี่
อย่างนี้ก็จับคู่กันได้
ไปให้ดูข้างๆเนี่ย
ครับ
จ้ะ
ถ้าแยกก็เล็กตามเล็กโตตามโตว่ากันไปเนาะแต่ราคายกก็คือตัวละ
ใช่จ้ะจ้ะ
11,000 นะครับ
เนี่ยอย่างนั้นอ่ะ 9,500 น่ะ
นี่อย่างนี้ 9,500 ครับต่อรองกันได้นะครับ
ใช่ 9,500
ไปกันต่อ
ใช่
ขยับมาอีกรุ่นนึงนี่2ตัวใช่ไหม
ใช่จ้ะ2ตัว
2ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
มันจะมีตัว อันนั้นรุ่นนั้นไอตัวนั้นน่าจะอยู่ประมาณ8 เดือน
ครับ
โอ้
ครับ
ไอตัวเนี้ยโกอยู่ไอชุด10,000แหละ เนี่ยอีกตัวเนี่ย
ไอตัวนี้นะอยู่ชุด 1,000
จ้ะ จ้ะใช่ใช่อยู่คอกนู้นอ่ะ
เป็น8 ตัวก็ได้แล้วตัวนี้ล่ะ
ไอตัวนี้ 13,500
13,500
13,500
มันจะโตกว่ากันหน่อยนึง
ใช่จ้ะ
นะ มันไม่ถึงจะแต่มันไม่ค่อยมันไม่มีคู่อะแต่หรือจะจับคู่ก็ได้
แต่ถ้าจับคู่ไม่ติดกันก็คู่นี้ก็ 25,000
ถ้าว่าไม่ติดเล็กติดใหญ่
จ้ะ ใช่จ้ะ
ก็คู่นี้ 25,000 ครับ
25,000
ต่อรองได้ อันนี้8 เดือน
จ้ะ
อันนี้ประมาณกี่เดือน
อันนี้ก็ย่อมลงมาโกน่าจะน้องๆกันเนี่ย6 เดือน
ครับผม
7 เดือน
ครับผม
จ้ะ
มาครับไปกันต่อ
นี่เป็นชุดนู้น
ไปกันต่อ ชุดที่เราจะดูนี่เป็นสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แดงทั้งนั้นครับพี่
โกเขาก่อน
นี่ครับชุดนี้กี่ตัวครับ
ชุดนี้11ตัวโก
11ตัวนะครับเดี๋ยวเดินไล่ดูเลย ค่อนข้างจะคุ้นนะพี่นี่11ตัวราคาเดียวกันไหมเอ่ย
ราคาเดียวเลยโก
อายุวัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 12,500
12,500 อายุวัวล่ะประมาณ
รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ8 เดือนนะโก
วัว8 เดือนนะครับ
ใช่จ้ะจะมีคู่ใหญ่เนี่ยคู่นึงเนี่ย
คู่ไหนคู่ที่ใส่ขุมเหรอ
ตัวขุมเนี่ยเลยนะโก
คู่ใส่ขุมนี่นะ
ใช่
คู่นี้เท่าไหร่
เนี่ยถ้าคู่นี้อ่ะ 27,000เดี๋ยวหนูไล่ตัวนี้ออกนะ
27,000นะครับ 13,500นะครับ
จ้ะ
แต่ถ้ายกไปหมดก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
ใช่ไหม ดูรายละเอียดกันให้ดีๆนะดูเช็ครายละเอียดกันนะ
หนูขายตัวน้อยออกก่อนนะ
พยายามจะเจาะให้ดูกันนี่
อ้าวนี่
คู่นี้ 27,000
คู่นี้ 27,000
ครับผม
จ้ะ
อายุประมาณ
อันนี้จะอยู่ประมาณ8 เดือนขึ้นโก
8 เดือนขึ้นไปไม่ต่ำแน่
ใช่จ้ะ
นะครับ ครับตัวใส่ขุมทั้งคู่นี้นะครับ
คู่นี้จะอายุหน่อยนึง
ครับผม มาแล้วก็
แล้วก็มาชุดนี้เนี่ยตัวละ 12,500
12,500
ใช่จ้ะ
ก็จะมีอยู่
9 ตัว
9ตัว
จ้ะ
นี่แยกให้ดูเลยนะครับ 12,500 นะครับ
6 8 8
8 ตัวเอ้ามันมี10นะโอ้
ตัว อ่ะ
ไอนี่เท่าไหร่เนี่ยถ้าตัวเดียวอย่างนี้เนี่ย
ใช่จ้ะ ถ้าตัวเดียวนี่คู่กันโก
มีคู่เหรอ
คู่กัน 27,000
เท่าไหร่ 27,000 เหมือนกัน
แต่คู่นี้นะนี่จ้ะ
13,500 นะ
ใช่ 13,500
อันนี้หล่อครับ
เนี่ย
อันนี้หล่อครับ
ตัวนี้ กับตัวนู้นเนี่ยคู่กันเลยโก
ครับผม ครับ
นี่ จ้ะ
โอ้อันนี้หล่อ
ถ้าว่าแยกคู่อ่ะ แยกไปแยกได้หมด
อันนี้ก็คุ้น
นี่
นี่ครับ
จ้ะ
โอ้โหสวยจริงครับ
ใช่จ้ะยุ่นย่น
ดูมันเยอะ มาชอบรุ่นไหนก็มาเอาเลยนะครับมาซื้อได้เลยซื้อแล้วก็ไปได้เลยครับพร้อมไปเลี้ยงได้เลย
ถ้ายก ไปได้เลย
วันนี้นะครับ
ถ้ายกชุดก็ 2,500
ครับผมมาต่อรองกันได้เอาเบอร์โทรเจ๊ยุ้ยนะครับ
087-840-8549
โอเคครับผมนี่ของเจ๊ยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพนะครับ
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ปีนี้มาแล้วมาแล้วครับผม ชุดนี้4ตัวนะครับ4ตัวของเจ๊บรรโลมครับคนสวยแห่งวังประจบครับ4ตัวร้องไว้ที่ ตัวละ 11,000 นะครับมาต่อรองกันได้4ตัวนะ4ตัว 44,000 ครับ ราคาร้องอยู่นะครับนี่ วัวอยู่ในตลาดวังประจบนี่นะครับมาซื้อแล้วก็ออกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาต่อรองกันครับตัวละ 11,000 ครับผมของเจ๊โลมครับ มาครับข้อของเฮียนิดวัวหล่อครับ มีหลายชุดเนาะเฮียนิดคัดไว้แล้วเหมือนกันนะ
ฮะ มี
โทนแดงๆทั้งนั้น
สองชุด
ครับผม3ตัวนี้
อันนี้สามตัวนี้ลองไว้13,700ครับ
13,700 คูณ 3นะครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ฮะ นี้อยู่ประมาณ8 เดือน9 เดือนนะครับ
วัว 8-9 เดือนนะพี่น้องนะเนี่ยมันคุ้นเนี่ยอันนี้หัวโล้นเนาะ
ฮะ
นี่ก็หัวโล้นนิดๆนะครับนี่ ยกได้แยกได้
ครับ
นะครับ 13,700 นะครับดูเป็นตัวอย่างไป
ครับ
ชุดนี้4ตัว
ชุดนี้4ตัวลองไว้ 2,500 ครับ
12,500 คูณ 4 อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้ครับ
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละครับ
วัว 7-8 เดือนเหมือนกันนะ ก็อายุจะน้อยกว่าไอ้ชุด 3 ตัวหน่อยเนาะ
น้อยกว่าชุดน้นหน่อยหนึ่งครับ
ครับเป็นบรามันลูกผสมครับสวยๆครับ ตัวนี้สะดือดีจังนะครับอันนี้4ตัวนะ
4 ตัว
ตัวละ 12,500 บาทครับ
ครับ
มาไปต่อครับ
มีเหลือพ่อวัวอีก1ตัว
ตัวนี้นะส่งพ่อวัวนะตัวนี้ร้องไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ 28,000 ครับ
ตัวนี้ร้องไว้ 28,000 ลูกพ่อเลยนะครับลูกของ
ลูก KF31
KF31 นะครับตัวนี้นะครับ ยืนหล่อๆเลย ลักษณะพ่อวัวครับรู้พ่อนะครับ มาเลือกไปชมได้เลยครับ
8,000 ครับ
28,000 นะครับราคาร้องอยู่เอาเบอร์โทรเฮียนิดนะครับเบอร์โทร
ครับ 0623262428 ครับ
ครับผมโทรสอบถามได้เลยนะครับของเฮียนิดวัวหล่อนะครับ มี 12,500 กับ 13,700 แล้วก็ส่งพ่อวัว1ตัวนะครับ มาครับข้อของเจวิกวัวหล่อไซส์มินินะครับ
รุ่น
เอา
นี้เล็กสุด
เล็กสุดเลยไล่ไปเลยนะเล็กสุดเลยนะ
ค่ะ อายุประมาณ 5-6 เดือน
ครับผม5ตัวเนาะ
จ้ะ
ลองไว้ที่
9,500 ค่ะ
9,500 ครับไม่ถึง 10,000 นะครับราคาร้องนะเฉพาะราคาร้องก็ไม่ถึงหมื่นแล้วมาต่อรองกัน
แดง 4ขาว1
ขาว1ตัว
จ้ะ
นี่ นะครับ ชุดนี้ฉีดวัคซีนป้องกันแล้วนะ
ฉีดแล้วค่ะ
ใส่วัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ
น้องมีภูมิต้านทานแล้ว
ตัวละ 9,500 บาทนะครับคูณ5เข้าไปก็จะเป็นบรามันจะติดไทยๆเล็กน้อยนะครับ
จ้ะ
มีทั้งสีเหลืองสีแดงสีขาวมาเลือกเอา
ไทยมั่งกระทบมั่ง
กระทบมั่งรวมกันไป
จ้ะกระทบก็มี
ครับผม
ตัวนี้จะกระทบตัวเหลืองเนี่ย
ไปกันต่อครับ นี่นะครับชมนะครับ 9,500 นะครับ
ไปลบ
แข็งแกร่งแล้วนะรุ่นนี้แกร่งแล้วกินเก่งแล้ว ชุดนี้4ตัว
ชุดนี้ตัวละ 10,000 ค่ะ
10,000 อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ6 เดือน
วัว6 เดือนนะพี่นะ
จ้ะ
วัว6 เดือนนะ 10,000 นะครับ คูณ4เข้าไปตัวนี้คอลายๆนี่หรือจะจับคู่ก็ได้ครับ 44,000 นะครับชุดนี้4ตัวนะ
ใช่ค่ะ
ตัวราคาร้องอยู่นะครับต่อรองกันได้
ราคาร้องไว้ค่ะ
ครับผมไปกันต่อ รู้สึกว่าต่อ จะเป็นตัวเมียเนาะ
ค่ะมีนางสาวอยู่คู่หนึ่ง
มี1คู่ครับตัวเมีย1คู่ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวบามันเทาเป็นโบ๊ทนะครับโบ๊ทนะครับ
จ้ะ
ขอบใบหูดำ ข้อขาดำนะครับเครื่องดำทั้งหมดนะ อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ7 ถึง 8 เดือนได้ค่ะ
ครับสำหรับตัวเหลืองนี้หัวโล้นจากการทำเขานะครับสวยๆเลย
ใช่ค่ะ
หัวโล้นจากการทำเขาตัวเมียคู่นี้ร้องไว้ที่
ตัวละ10,000ค่ะ
10,000 บาท
ได้
1ตัวถ้า2ตัวก็ 20,000 นะครับราคาต่อรองได้
ใช่ค่ะ
ถ้าตัวเดียวก็ร้อง 10,000 เลยใช่ไหมหรือไง
10,000เลยให้เลือกเอาเลยค่ะแยกได้
แยกได้นะครับ
ยกได้แยกได้
10,000 แยกได้นะครับเป็นราคาร้องอยู่ ต่อรองได้อีกใช่ไหม
ต่อได้นิดหน่อยถ้าตัวเดียวอะ
นิดหน่อย
<laughs> ถ้ายกคู่ก็ต่อได้เยอะ
<laughs> ต่อได้นิดหน่อย ถ้ายกคู่ก็ต่อได้เยอะนี่ตัวนี้สวยครับสวย
ต้องคุยกันราคาพร้อมส่งไกลๆ
ครับ ใช่ครับมีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับมาคุยรายละเอียดกันนะ คู่นี้ครับตัวเมียสวยๆเลย2ตัว 20,000 ครับราคาร้องอยู่ มาแล้วก็คู่แดงนี้อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
8 เดือนค่ะ 8-9เดือน
วัว8 เดือนนะ วัว 8-9 เดือนนะครับคู่นี้ร้องไว้ที่
คู่นี้ 16,000
ตัวละ
เอ้ย 32,500
32,500 2ตัวนะครับ2ตัว 32,500
2 ตัว จ้ะ
หารกันเองแล้วก็มาต่อรองกันเองเฮ้ยใจเย็นใจเย็น่จะโดนหน้าแข้งเจ๊ซะแล้ว
นี
นี่ 32,500 นะครับ
อันนี้เป็นงัวโซนภาคกลาง
ครับผมอันนี้วัวภาคกลาง
จะเลิกลากหน่อย
มันจะไม่ค่อยจะคุ้นเท่าไหร่จะค่อนข้างจะปาดเปรียวว่องไวนะครับแต่ทรงสวยตัวนี้สวยใช้ได้
ใช่ค่ะ
32,500 นะครับ2ตัวตัวที่1ตัวที่2ครับ พิจารณากันดูครับมาต่อรองกันนี่ มากันต่อที่ชุดสุดท้าย5ตัว5ตัวนี้เป็น
เป็นงัวภาคกลางทั้งหมดเลยค่ะ
ภาคกลางอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 7-8 เดือนนี่เลยค่ะ
วัว 7-8 เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
วัว 7-8 เดือนครับร้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
12,500ค่ะ
12,500 คือราคาร้องครับผม
ค่ะ
นี่ครับ นี่อายุดีนะ อายุดีนะ ไม่ยุบแล้วครับเอาไปแล้วไม่ยุบแล้วพี่นี่เรามันค่อนข้างจะคุ้นเล็กน้อยด้วยนี่
จ้ะไม่ยุบแล้ว
นี่ครับ ถ้าสนใจก็มาต่อรองกับเจวิกเอานะครับตัวละ 12,500 นะครับชุดนี้แล้วก็เจวิกก็มีบริการขนส่ง
ส่งฟรีละแวกใกล้เคียงค่ะ
ถ้าใกล้เคียงส่งฟรีนะครับ
ฉีดยาฆ่าพยาธิฟรีแทงดั้งฟรีนะคะ
ญาติฟรีชุดนี้ก็แทงสะพายได้
ได้แล้วค่ะ
แล้วเนาะแทงฟรีนะครับถ้าจะแทงสะพายนะครับ ฟรีเบอร์โทรครับ โอเคครับชุดนี้ของเจวิกนะครับ
0993789603 ค่ะ
เรามาต่อกันที่ข้อของ โป้วัวน้อยนะครับเอาเบอร์โทรไปก่อนเลยนะครับเป็นวัวสีแดงๆทั้งนั้นนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับในโป้
36 ตัวครับ
โอ้โห36ตัวครับ มาโอ้โหกินเก่งแล้วนะนี่
ครับ
ตัดหญ้ามาให้กินครับ ชุดนี้กินหญ้า รุ่นเดียวกันไหมหรือคนละรุ่นยังไง
มีรุ่นเล็กอยู่10 ตัวครับ
ชุดนี้นะมีเล็ก10
อย่างนี้ครับ
แล้วก็นี่รุ่นใหญ่ใช่ไหม
นี้รุ่นใหญ่
มีสองรุ่น
ครับ2 รุ่น
ตีว่ามีสองรุ่นรุ่นใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่
รุ่นนี้จะเป็นตัวละ 11,500 ครับ ครับ
11,500 มีประมาณ
มีประมาณ15ตัวครับ
ครับผม
อย่างนี้เป็นรุ่นเล็กครับ
ครับอย่างนี้เท่าไหร่
รุ่นเล็ก ตัวละ 9,500 ครับ
อย่างนี้
ครับ
9,500 ไม่ถึงหมื่นนะ
ครับไม่ถึงหมื่น
มีอยู่10 กว่าตัวนะ
ครับ
นี่ครับ อย่างนี้ 9,500 ครับอย่างนี้ 11,500 ครับ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็น่าจะเป็น 9,500 ครับ
อยู่ในชุด 9,500 ครับ มาไล่มาไล่มา
อย่างนี้เป็น 9,500
เล็กๆอย่างนี้ 9,500 นะครับต่อตัวนะครับราคาร้องอยู่
ครับ อย่างนี้เป็นหมื่น
นี่ 9,500 ครับ อันนี้ก็ 11,500 นะ
ครับครับ
เครื่องมาหน่อยครับอย่างนี้ 11,500 ครับ โอ้สดใสดีครับพี่นี่นะครับ หัวสดนะครับหัวสด มาชมกันเลย ให้ชมเป็นลายตัวกันเลยครับพี่ อย่างเงี้ย
อย่างนี้ 9,500 ครับ
9,500 ครับยังอยู่ในชุด
ครับ
9,500 นี่ก็ 9,500 เลือกได้
เลือกได้ครับ
ยกได้คัดได้
ครับ
นะครับตามใจผู้ซื้อชอบแบบไหนมาเอาไปเลยครับ ชุดนี้2ราคาครับ 9,500 กับ 11,500 ครับมาต่อรองกันนะครับ มาต่อกันที่ชุดนี้เป็นลูกอายุหน่อยนะ
ครับชุดใหญ่ครับ
โตหน่อยครับ กี่ตัวครับ
16ตัวครับ
รวมมิตรเลยใช่ไหมหลากสีเลยนะ
ครับ
16ตัวอายุวัวประมาณ
ประมาณ9เดือนครับ
ครับลองไว้ที่
13,800 ครับ
13,800 นะครับคูณ16มาไล่มาครับ
ครับ
นี่ใหญ่ๆโตๆอายุอย่างนี้ก็มี
ครับ
นี่ จับคู่ก็ได้นะ
จับคู่ก็ได้ครับ
จับคู่ได้ครับเอาคู่เหมือนไปครับมาไล่วนหน่อยวนให้ดูหน่อย ครับดูเป็นลายตัวหน่อยครับสักครู่นะครับ ชอบตัวไหนก็โทรสอบถามรายละเอียดกับเขาได้เลยนะครับ แคปไปเลยพี่ชอบตัวไหนแคปไปเลยนี่ ครับ แดงทั้งนั้นจ้ะพี่นี่ คุ้นดีด้วยนะครับ ชมครับ โอ้โห นะเหมาะสำหรับเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับแบบนี้ครับ เลี้ยงไร่ทุ่งแล้วก็เอามาเข้าขุน มาขายต่อในตลาดนะครับโอเคบริการของในโป้มีอะไรบ้าง
ส่งฟรีไม่เกิน50กิโลครับฉีดยาพยาธิบำรุงฟรีครับ วัคซีนฟรีครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
เบอร์โทร 0930399282 ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับนี่นะครับเป็นวัวสายเลี้ยงทั้งหมดที่ในตลาดวัวเนี่ยนะครับมาเลือกมาซื้อกันได้เลยในวันนี้นะครับซื้อแล้วก็ขนส่ง
ครับ
ออกได้เลยเอาไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับวันพฤหัสบดีก็ยังมีวัวอยู่นะพี่น้องนะ วัวสายเลี้ยงนะครับมาได้เลยครับ